สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพามาตามครับ ลาวพัฒนาแม่เพชรเด้อครับ 20 พฤษภาคม 2565 ครับพี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าก็มาอยู่หน้าบ้านแม่เพชรแล้วครับ แม่เพชรเพิ่นบ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ แต่ว่าแม่เพชรส่งแนวทางให้บ่าวเฒ่าทางไลน์แหละครับผม ครับ มาเบิ่งมาชมนำกันครับ วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 แนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรครับ เพิ่นจะเด่นให้ตัวใดให้รูดตัวใดเนาะครับผม ครับ และมีแนวทางของปู่ 58 นำด้วยครับ แนวทางลาวเนาะครับเนาะ ครับ ปู่ให้มาครับ วันพุธที่ผ่านมาครับ ปู่ให้รูด 6 ครับ 61 เนาะครับเนาะ ครับ กะมาด้วยครับผม ส่วนของแม่เพชรครับ ให้รูด 1 ครับ กะมา 61 เนาะครับเนาะ ครับ เอาท่านใดเนาะครับเนาะ ที่ชอบลักรูดครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งกับแนวทางของแม่เพชรนะครับเนาะ ลาวพัฒนา และก็แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 58 ครับ หลักครับให้รูดนี่ก็ถือว่าแม่นยำพี่น้องครับ นี่ครับ บ่าวเฒ่ากะมาจอดอยู่หน้าบ้านแม่เพชรครับผม อยากจะมาฟังแม่เพชรนะครับเนาะ ให้แม่เพชรเน้นย้ำให้ แต่ว่าแม่เพชรเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้องครับ เอาแนวทางไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าแม่เพชรส่งแนวทางทางไลน์มาให้บ่าวเฒ่าครับ กับบ่าวเฒ่าก็ได้โทรหาปู่ 58 แล้วครับ ปู่ก็ให้แนวทางมาเลยเด้อครับผม ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ ของวันที่ 20 พฤษภาคมครับ มื้อนี้แหละพี่น้องครับเนาะ ครับ เพื่อท่านใดที่ตามแนวทางของแม่เพชร และก็มีถามเข้ามาหลายครับว่าแนวทางของปู่ 58 แนวทางลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ ปู่ให้ตัวเด่นตัวเน้นมาและก็หลักรูดเนาะครับเนาะ แม่เพชรเพิ่นก็ให้มาครับ ตัวเน้นและก็หลักรูดเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อท่านใดครับตามแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ มื้อนี้แม่เพชรเพิ่นบ่อยู่เด้อครับผม เลยบ่ได้ฟังเสียงแม่เพชรเนาะครับเนาะ เอาจังไดเอาแต่แนวทางเพิ่นไปเนาะครับเนาะ ครับ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งครับ บ่หลายโตครับ แม่เพชรเพิ่นก็จะให้เน้นรูดครับ ของปู่ 58 เพิ่นก็ให้เน้นรูดเด้อครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดชอบหลักก็จับเอา หรือจะจับตัวเด่นของแม่เพชรกับปู่ 58 เนาะครับเนาะ จับมาใส่กันก็แล้วแต่ผู้มัก เพราะว่าครับวันพุธที่ผ่านมาครับแม่เพชรให้รูด 1 ครับ ปู่ 58 ก็ให้รูด 6 เนาะครับเนาะ ก็มา 61 ครับท่านผู้ชมครับ เอาครับ มาเบิ่งมาชมนำกัน ว่าแนวทางของแม่เพชร ลาวพัฒนาของแม่เพชรครับ เพิ่นเน้นตัวใด เพิ่นให้รูดตัวใด แล้วก็ของปู่ 58 ครับพี่น้องเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่ได้ฟังเสียงแม่เพชรก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เอาแต่แนวทางเพิ่นไปครับ แนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรกับแนวทางปู่ 58 เนาะครับพี่น้องครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง ตอนนี้บ่าวเฒ่าก็อยู่หน้าบ้านของแม่เพชรเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้องครับ เอาแต่แนวทางตัวเลขเพิ่นไปก็แล้วกันนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับ แนวทางของลาวพัฒนาเด้อครับผม ครับแม่เพชรครับ แม่เพชรเพิ่นให้มาครับ รูด 0 ครับ มี 90 80 00 ครับ กัน 50 เด้อครับผม ครับ สามโตครับ 080 090 เน้นรูด 0 หลักหน่วยครับท่านผู้ชม ครับ แล้วก็แนวทางของปู่ 58 ครับพี่น้อง ครับ ปู่ให้มารูด 4 รอง 1 ครับ ปู่ให้คู่เด่นมาครับ 14 51 54 44 เป็นคู่รองครับ ถ้ารูดครับ ปู่ให้รูด รูด 4 เด้อครับผม ครับ เน้นที่ 4 รอง 1 ครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะจับเนาะครับเนาะ ครับ รูดของแม่เพชรครับ กับรูดของปู่ 58 ครับ ก็จะได้ 04 40 นะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งเอาครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าก็อยู่ครับหน้าบ้านแม่เพชรนะครับเนาะ ครับ แม่เพชรเพิ่นบ่อยู่เด้อครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยบ่ได้ฟังแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอาแต่แนวทางของแม่เพิ่นไปครับ แนวทางของแม่เพชรลาวพัฒนาครับ 20 พฤษภาคม 2565 ครับ บ่าวเฒ่าก็มาตามให้ถึงที่เนาะพี่น้องครับ และก็แนวทางของปู่ 58 นำเด้อครับผม ครับ วันที่ 17 ที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าแนวทางหลักรูดของแม่เพชรครับ แล้วก็ของปู่ 58 เนาะพี่น้องครับ แม่เพชรให้รูด 1 ครับ ปู่ 58 ให้รูด 6 ครับ ก็มา 61 ครับท่านผู้ชมครับ เอาครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ แนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรเด้อพี่น้องครับ ก็ตามที่บ่าวเฒ่าบอกไป เพราะว่าแม่เพชรกับปู่นะครับเนาะ ครับ แม่เพชรเพิ่นก็ส่งไลน์มาให้บ่าวเฒ่าครับ แล้วก็ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางบ่าวเฒ่ามาแล้วครับ ตามนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แคปเอาเด้อครับผม ครับ ของแม่เพชรครับ รูด 0 ครับ 90 80 00 กัน 50 ครับ สามโต 080 090 ครับท่านผู้ชมครับ เน้น 0 หลักหน่วยครับ ปู่ 58 ครับ รูด 4 รอง 1 เน้นที่ 14 51 ครับ 14 51 54 44 ครับ เป็นตัวกันตัวรอง ถ้ารูด รูดหลัก 4 เลยปู่ว่าครับ ตั้งแต่ 04 เนาะพี่น้อง เอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับท่านผู้ชมครับ อย่าเจ็บอย่าจน ดูแลสุขภาพครับผม เงินไหลนอง ทองไหลเข้าสู่คนเด้อครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ